ของซีลตัวไหนเอ่ยนี่ซีลสเตอร์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นี่ซีลก้านเกียร์ แกนเกียร์เปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะทำตัวซับเสียงอะไรพวกนี้อันนี้เครื่องเราเริ่ม ทำความสะอาดเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเริ่มประกอบกัน นี่นะ ประมาณนี้นะครับก็ชุดนี้เนี่ยก็ตีไปแล้วประมาณ 3,000 กว่า 3-4 พันน่าจะไม่เกินนี้แหละนะฮะเซตนี้ไม่มีอะไรดีรถเดิมๆแต่ว่าเซตให้มันเงียบลงนะฮะไม่สมบูรณ์เลยแถมให้นิดนึงนะข้อเหวี่ยงเวฟ125ยิงทรายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ด้วยนะฮะว่าแข้งเวฟ125ตัวนี้ใหม่ๆสดๆเลยคันนี้มีคนตามโปรเจกต์4วาล์วนะครับ โอเคครับตามนี้เลยขอบคุณมากช่างแฟลตยะลานะฮะใครที่จะเอาเครื่องมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องมีปัญหาเครื่องเสียงดังเครื่องเดิมๆเครื่องแต่งเครื่องอะไรหรือว่าทำที่อื่นไม่จบมาทำใหม่หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถเอาเข้ามาให้เราตีราคาก่อนได้ให้มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับคันนี้ก็เสร็จไปรถเดิมๆนะฮะรถแม่บ้านแต่ก็เน้นใช้งานโอเคนะครับผมช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากที่ไว้วางใจนะครับติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ